สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่รับชมนะคะ ไม่ว่าจะรับชมผ่านช่องทาง Facebook หรือช่องทาง YouTube นะคะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะสำหรับไลฟ์นี้นะคะ มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับ ข่าวสารที่มีการอัปเดตเข้ามาล่าสุดนะคะ ซึ่งฝนมองว่ามันสำคัญและมันเกี่ยวข้องกับเราทุกคนที่เป็นเจ้าของรถนะคะ นั่นก็คือข่าวสารในเรื่องของการต่อใบอนุญาตใบขับขี่นั่นเองนะคะอ่านะคะ ใครเข้ามารับชมแล้วนะคะ คุณคอมเมนต์ทักทายหรือเทสให้กันด้วยนะคะ ว่าเสียงฝนได้ยินชัดเจนไหมนะคะ ภาพฝนโอเคไหมกระตุกไหมนะคะโอเคนะคะถ้าใครได้ติดตามข่าวสารในช่วงวันสองวันนี้ จะเจอข่าวข่าวหนึ่งนะคะ ที่บอกว่า ถ้าใครไปต่อใบขับขี่นะคะ คุณก็จะต้องมีใบรับรองแพทย์แนบไปด้วยอ่านะคะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะฝนเคยเอามาให้ข้อมูลแล้วประมาณ ท้ายๆปีที่แล้วอะค่ะนะคะ ซึ่งเขามีการร่างออกมาก่อนนะคะ เป็นร่างร่างกฎระเบียบตัวนี้ออกมายังไม่ได้ประกาศใช้นะคะ แล้วก็ล่าสุดนะวันสองวันที่ผ่านมานี้นะคะ เขาก็ได้ประชาสัมพันธ์สิ่งนี้ออกมาผ่านสื่อต่างๆแล้วนะคะ เนื่องจากว่าสิ่งนี้จะประกาศใช้ในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะถึงนี้นี่เองนะคะ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตที่เป็นข้อมูลปัจจุบันก็อยากจะเอามาให้ทุกคนนะคะ ได้รับรู้รับทราบนะคะ เพราะว่าเราทุกคนอ่ะเป็นเจ้าของรถใช้รถมีใบขับขี่กันทุกคนนะคะ ซึ่งต่อไปคุณก็ต้องมีการต่อใบขับขี่นะคะ แล้วก็มันก็มีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขในการต่อใบขับขี่เนี่ยออกมาอยู่เรื่อยๆนะคะ ซึ่งรอบนี้ก็เช่นกันนะคะ ฝนขออนุญาต อ่านให้ทุกคนฟังเลยนะคะ กับเนื้อหานะคะ เพราะว่าไม่อยากให้มีความผิดพลาดเกิดขึ้นกับเนื้อหาที่อยากจะสื่อสารออกไปนะคะอ่านะคะ กรมการขนส่งนะคะ ออกกฎมากฎหนึ่งว่าถ้าจะต่อใบอนุญาตขับขี่รถ คุณจะต้องมีใบรับรองแพทย์แนบมาด้วยนะคะ เนื้อหาข้อมูลที่เขาให้ไว้นะคะ มีดังนี้นะคะ อ่าขอต่ออายุใบขับขี่จะต้องมีใบรับรองแพทย์ กฎกระทรวงได้กำหนด ได้กำหนด ทำการกำหนดให้ท่านผู้ที่ต้องการจะขอต่ออายุใบอนุญาตขับขี่ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ จะถึงอยู่แล้วนะคะทุกคนนะคะ เป็นต้นไปนะคะ ท่านจะต้องใช้ใบรับรองแพทย์ประกอบการดำเนินการสำหรับการต่อใบอนุญาตขับขี่ซึ่งแต่เดิมการต่อใบอนุญาตขับขี่ไม่มีการกำหนดให้ใช้ใบรับรองแพทย์มาก่อนอ่านะคะ สาเหตุนะคะ สาเหตุจำเป็นที่ต้องมีใบรับรองแพทย์ก็เพราะว่าข้อเท็จข้อเท็จจริง สมรรถภาพของร่างกายของผู้ขับขี่นะคะจำเป็นหรือมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะคะ เนื่องจากมีอายุที่มากขึ้นหรืออาจมีโรคประจำตัวนะคะ หรือสมรรถภาพร่างกายที่อาจบกพร่องจนไม่สามารถขับรถยนต์ได้นะคะดังนั้นทางกระทรวงจึงกำหนดให้ท่านที่จะต่อใบขับขี่จำเป็นจะต้องมีใบรับรองแพทย์มาประกอบการ ต่ออายุใบขับขี่รถด้วยนะคะสรุป ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปนะคะผู้ที่ต้องการจะขอต่ออายุใบขับขี่รถยนต์ทุกชนิดทุกประเภทนะคะต้องมีใบรับรองแพทย์ยื่นประกอบการดำเนินการด้วยไม่งั้นท่านจะไม่สามารถต่อใบขับขี่ได้นั่นเองอ่านะคะอันนี้คือเนื้อหาที่มีการประชาสัมพันธ์หรือออกตามสื่อต่างๆนะคะทุกคนสามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลได้นะคะถ้าใครดูในคลิปฝนฝนจะแปะคลิป ลิงก์ไว้ให้เพื่อให้ไปอ่านต่อนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะสรุปได้ว่าต่อไปนะคะคุณไปต่อใบอนุญาตขับขี่นะคะคุณจะต้องมีใบรับรองแพทย์แนบไปด้วยซึ่งตอนนี้นะคะ เขากำลังหารือกันในเรื่องของโรคที่จะมีผลต่อการขับขี่โรคที่กำหนดในในกฎกระทรวงตรงนี้นะคะว่าถ้าคุณเป็นโรคนี้นะคะที่กำหนดอยู่ในกฎกระทรวงตรงนี้คุณจะไม่สามารถต่อได้นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ต่อไปนะมันจะมีความเข้มงวดมากขึ้นนะคะเนื่องด้วยเขามองเห็นถึง เขาเรียกว่า คือเป็นการป้องกันให้พวกเราในตัวนะคะสำหรับคนที่มีโรคประจำตัวต่างๆที่มีผลต่อการขับขี่อะค่ะนะคะเขาก็จะกันไม่ให้มีใบรับมีใบอนุญาตขับรถนะคะก็ช่วยป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้กับคนที่เป็นโรคกลุ่มที่เขาจะกำหนดในกฎกระทรวงนะคะซึ่งเดี๋ยวต่อไปเขาจะประกาศออกมาว่าโรคอะไรบ้างนะคะที่ที่จะไม่สามารถต่อใบขับขี่ได้เนื่องจากมีผลต่อการขับขี่และก็มีโอกาสที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนนั่นเองนะคะซึ่งหลักๆตอนนี้ ที่ฝนมองนะคะโรคที่มีผลก็จำพวกโรคลมชักเนาะลมชักลมบ้าหมูอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็โรคที่เกี่ยวกับ การการเป็นลมหรือเรียกเขาเรียกว่าโรควูบหรือเปล่าฝนไม่แน่ใจนะคะคือแบบบางทีก็วูบไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งโรคอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีผลมากถ้าสำหรับว่าถ้าเราขับรถอยู่แล้วเกิดโรคเนี้ยค่ะตัวเราก็ มีความเสี่ยงนะคะกับการเกิดอุบัติเหตุแล้วตัวเราถ้าเป็นโรคนี้มันก็ไปกระทบกับคนอื่นถ้าทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นซึ่งอุบัติเหตุบางทีมันร้ายแรงเกินที่จะคาดการได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย กระทรวงนะคะแล้วก็กรมการขนส่งนะคะก็เห็นถึงจุดนี้แล้วพยายามที่จะออกกฎตัวนี้ออกมาบังคับใช้กับทุกคนที่ต่อใบขับขี่นั่นเองเพื่อให้ทุกคนได้มีความปลอดภัยมากขึ้นในการใช้ถนนร่วมกันนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเนาะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็พยายามติดตามข่าวสารเนาะต่อไปนะคะตั้งแต่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือใกล้จะถึงแล้วนะคะอีกไม่กี่วันใครที่ใบอนุญาตหมดนะคะตั้งแต่ สิบเก้า กุมภาพันธ์คุณจะต้องขอใบรับรองแพทย์แนบไปด้วยนะคะซึ่งใบรับรองแพทย์เนี่ยจะต้องออกจากสถานพยาบาลนะคะก็คือ ถ้าพูดง่ายๆคือคลินิกทั่วไปหรืออะไรบางทีอาจจะใช้ไม่ได้ต้องไปขอจากสถานพยาบาลโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะอ่านะคะอันนี้เป็นข้อมูลข่าวสารที่เอามาอัปเดตให้ทุกคนนะคะเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเราทุกคนที่ใช้รถใช้ถนนอยู่เป็นประจำนะคะต่อไปก็ ก็ต้องตรวจโรคตัวเองอยู่เป็นประจำทุกปีนะคะฝนเองก็ก็ความจริงก็ตรวจทุกปีอยู่แล้วนะคะเช็คในเรื่องของร่างกายนะคะว่ามีโรคประจำตัวอะไรบ้างนะคะความจริงเนี่ยพอได้ฟังเรื่องนี้ก็รู้สึกรู้สึกนะว่าเฮ้ยถ้าเกิดวันหนึ่งเราเป็นโรคจริงเราถูกยึดใบขับขี่อ่ะเออจะเป็นยังไงนะคะเพราะว่าเราก็ใช้รถเนาะแต่ถ้าเป็นโรคจริงๆก็ต้องยอมรับนะคะก็ต้องไม่ขับรถเนาะอ่านะคะก็ฝากไว้กับทุกคนนะคะสำหรับใครนะคะที่ติดตามข้อมูลของฝนนะคะและคุณมองว่าเป็นประโยชน์นะคะก็อยากให้คุณไลค์แชร์ออกไปเพื่อให้เป็นประโยชน์กับใครอีกหลายๆคนที่ได้พบเจอนะคะเขาจะได้รับรู้รับทราบอัปเดตข้อมูลข่าวสารตรงนี้ไปนะคะหรือคุณดูแล้วคุณเห็นว่ามันเป็นประโยชน์นะคะคุณเอาไปบอกเล่าบอกต่อคนอื่นได้ด้วยนะคะเพื่อให้เป็นประโยชน์ร่วมกันนะคะฝนออกมาทำสื่อเพื่ออยากให้ทุกคนนะคะได้รับประโยชน์จากสื่อที่ฝนทำไปนั่นเองนะคะโอเคนะคะวันนี้มาให้ข้อมูลกับทุกคนในช่วงเช้าแบบนี้อยู่เป็นประจำใครชื่นชอบนะคะสามารถติดตามได้ผ่านช่องทาง Facebook และช่องทาง YouTube ของฝนนั่นเองนะคะใครที่สนใจนะคะอยากซื้อประกันภัยรถยนต์ในราคาประหยัดคุณสามารถที่จะทักฝนได้นะคะฝนมีช่องทางให้คุณซื้อในราคาประหยัดนั่นเองส่วนใครที่อยากจะมีรายได้อีกหนึ่งช่องทางอีกหนึ่งกระเป๋าจากรถที่อยู่รอบๆตัวคุณนะคะเดี๋ยวนี้มองไป ซ้ายขวาหน้าหลังนะมีแต่รถหมดเลยนะคะซึ่งอยากจะบอกว่ารถตรงนี้นะคะสามารถสร้างรายได้ให้คุณได้นะคะใครสนใจที่จะอยากจะทำธุรกิจประกันภัยรถยนต์สามารถที่จะทักฝนได้เช่นกันทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ใต้โพสต์ไว้แล้วนะคะใครที่สนใจทักได้เลยหรืออยากปรึกษาเรื่องประกันภัยรถยนต์ทักได้เลยนะคะยินดีแนะนำยินดีเป็นที่ปรึกษาให้กับทุกคนเลยนะคะแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ